มันมีป้ายเขียนอยู่ตรงแผนที่อ่ะ
เราอ่านไม่เป็นอ่ะสอนเราหน่อย
อ๋อ แปลว่าเธอยังภาษาไทยยังไม่แข็งใช่ไหม
ทำได้แต่คำว่ารัก
เฮ้ยเธอนี่เล่นมุกเก่งจังเลย
Ay, ay, ay. I like bitch, who is your mess? Ay, can't keep my dick in my pants. Ay, my bitch don't love me no more. Ay, she kick me out on.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เล่นเกมนี้นานยังคะ
ยังครับผมเพิ่งหัดเล่น
เพิ่งหัดเล่นใช่ไหมคะเหมือนกันเลย
ครับ
ลงไหนดีคะ
ลงไหนพี่มาร์กเลยครับ
โอเคค่ะ
เตะ
แบกด้วยนะคะเธอนี่หมายเลขอะไรหรอ
หมายเลขหมายเลขสองครับ
เฮ้ยเธอมีตัวสองตัวเลยไม่สามเลยอ่ะ
หมายเลขอะไรอ่ะ
เฮ้ยเธออีกตัวเฮ้ยเราจะตายอ่ะเฮ้ยเธอยิงมันที
เอา
เฮ้ยมันเหลือตัวเดียวแล้วเธอยิงมันเก่งมากค่ะชุบเราหน่อยแล้วเฮ้ยเธอเรามีอะไรจะบอกอ่ะ
นี่แหละครับ
เราโสดนะเธอได้ใส่หูฟังเล่นปะเนี่ย
ข้างหลังก็มีข้างหลังก็มีข้างหลังมาหลอยหลังหรอครับพี่มีอะไรจะบอกครับ
เราโสดนะอยากจีบปะล่ะอยากจีบปะล่ะ
โสดจีบได้เปล่า อย่าสิ
อุ๊ยมีตัว
ถามว่าโสดแล้วจีบได้เปล่า
เธอจะจีบปะล่ะ
จีบอยู่แล้ว
เธอไม่มีแฟนจริงเหรอ
นี่เลยหาอยู่เนี่ยหาอยู่ในเกมเนี่ย
เหงาใช่ปะ
หาไปเมาเมื่อกี้มาไม่มีใครเอาอ่ะพี่ลงไปสิครับเอาเลยเอาเลยเพื่อนเอาเลยก็มาดิครับครับ
เก่งจังเลย เอาที่หนึ่งได้ปะ
ได้อยู่แล้ว อ้าว ใครวะ ตายยังตายยัง
มันตายแล้ว
ฮะ
ตายแล้วค่ะ
ทำไมไม่แบ่งให้เลยอ่ะทำไมยิงอยู่คนเดียวอ่ะ
เธอได้กี่คิวแล้วอ่ะ เรายังไม่ได้สักคิวเลยเนี่ย ได้สองตัวเอง
ตามมันเลยเธอ
เราอุ๊ย
ตายยัง
ยังยังเธอมาซ้อนเราหน่อยแล้ว ไม่ล้มแล้ว
ตายแล้วสวยเธอสวย
เราเก่งปะ
เอาจริงเนี่ยมีแฟนยัง
จริงเหรอ เดี๋ยวเราลองคุยกันก่อน
ผมไม่ใช่คนไทยนะครับ
เธอโสดจริงเหรอ ไม่ใช่คนไทยเหรอ สรุปเธอหมายเลขไหนอะ
ไม่ใช่คนไทย
เฮ้ยแต่เธอพูดไทยชัดมากเลย
ผม ผมคือผมคือสองแปดห้า
นี่ใช่ไหมอ๋อ
ไม่ใช่คนไทย
เฮ้ยทำไมเธอพูดไทยชัดจังเลยอะ
อะไรนะ
ทำไมพูดไทยชัดจังเลย
ก็อยู่ตั้งแต่เด็กแล้ว โต
อ๋อ
มาที่นี่แหละครับ
ไปหาเพื่อนกันเถอะปะ
เอากรอบเปล่าเอากรอบเปล่า
ไม่เป็นไร
เอากรอบสี่ไหมกรอบสี่
แล้วเกาะสาม เกาะสี่เหรอ
เพื่อเธอเราทำได้ทุกอย่าง เอาปะ อ่ะ
เอาเอา
จับไปเลยสิครับกลัวอะไร ก็มาดิครับ
เฮ้ยเหลือสิบเอ็ดคนแล้ว
แล้วเราไปอาร์กอดสิ เราเห็นที่อาร์กอด
เธอไปเอาไหม
ขอไปอาร์กอดนะ
ไปเลยไปเลยเธอไปเอา
ขอนะ
เราจะได้มีเกาะสีด้วยกัน
จ้า ไปคือบนพริก จะเล่นกับเราอยู่เปล่าเนี่ย
อะไรนะ
จะเล่นกับเราอยู่ไหม
ใครอ่ะ เพื่อนน่ะเหรอ
เธออะนะ
เขาเล่นสิก็เล่นอยู่นี่ไง เพื่อนเจอคน
แต่เพื่อนเราไปด้วยนะ
เฮ้ยเหลือตัวเดียวแล้ว
แอดเพื่อนด้วยนะ ได้ยินเปล่าถาม ฆ่ามันเลยฆ่ามันเลย เอากระทะตีมันเพื่อนอย่าเอาปืนขู่ยิง
เก่งมากเลยทุกคน ขอบคุณที่แบกนะครับผม
ผมไม่ได้แบกพี่เลยครับ
<laughs>
พี่เอาคนเดียว
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าใครชอบคลิปเกรียนแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะฮะ ถ้าใครอยากเม้นแรกก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะฮะ จะได้ไม่พลาดเม้นแรกนะฮะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม จะเป็นคลิปอะไรนั้นฝากกดติดตามนะฮะ ไปแล้วเจอกันใหม่ครับผม